สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมสวนทุเรียนที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่แปลงนี้ครับ เนื้อที่สามไร่หนึ่งงานครับที่ของเราจะมีโฉนดสองใบ แปลงแรกครับติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตเส้นนี้ หน้ากว้างประมาณสิบสามเมตรครับแปลงนี้เลยนะครับ แปลงแรกเป็นลักษณะเป็นทางเข้าไปนะฮะแต่ตรงนี้เป็นโฉนดครับที่ของเราจะติดสาธารณประโยชน์อีกด้านหนึ่งด้วยนะฝั่งนู้นครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้หน้ากว้างประมาณสิบสามเมตรแล้วก็ลึกลงไปสวนทุเรียนสวนทุเรียนสวนผลไม้อยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวธาราจะพาคุณผู้ชมเดินชมด้านในครับ ที่แปลงนี้อยู่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่สามไร่หนึ่งงาน นะเราขายยกแปลงอยู่ที่สามล้านห้าแสนครับ สามล้านห้าแสน ไฟฟ้าน้ำมีครับมีน้ำสองระบบน้ำประปากับน้ำบ่อบาดาล ครับตรงนี้เป็นที่โฉนดนะครับที่เราเดินอยู่ตรงนี้ถมเรียบร้อยสามารถมาปลูกสร้างบ้านได้เลยครับ ด้านในตรงนี้ครับมีสวนผสมทุเรียนประมาณสามสิบต้นครับ ลำไยมะม่วง ระบบน้ำบาดาลของเราครับลึกประมาณหกสิบเมตร ลึกหกสิบเมตรครับ มีถังสำรองน้ำ มีสิบถัง ถังสำรองน้ำเนี่ยนะครับสิบถัง สามพัน ลิตรสองนะ สองพัน ลิตรเจ็ด สองพัน ลิตรเจ็ด ทุเรียนสี่ปีครับทุเรียนสี่ปี เงาะครับ มะกอกน้ำมะกอกฝรั่งครับ ลูกดกลูกงามเลย เนี่ยครับ ดินงามน้ำดีครับพื้นที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่โซนนี้จะเป็นที่ออกลักษณะเป็นลูกรังครับ เจ้าของแปลงไม่ค่อยมีเวลามาดูแลครับ ต้องการขายสามล้านห้าแสนครับ สามล้านห้าแสน มะม่วงครับ คุณลูกค้าคุณผู้ชมครับสามารถมาปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนะไม่ต้องไปเสียเวลาในการ มาปลูก อนุบาลนะครับตอนนี้เราก็มาบำรุงรักษา ดูแลเพิ่มเติมได้เลยครับทุเรียนพันหมอนทอง อยู่ใกล้นิคมสามศูนย์สี่สามารถสร้างเป็น พื้นที่ รีสอร์ทห้องพักห้องเช่าครับให้กับพนักงาน ในโซนนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีให้เช่า ได้เลยครับแปลงนี้ หรือจะทำเป็นบ้านสวนครับทำเป็นลานพักลาน สร้างเป็นลานพักลานจอดเป็นศูนย์ service ก็ได้ครับสำหรับ คุณลูกค้าที่เป็นผู้รับเหมาในโซนนิคมอุตสาหกรรมในโซนปราจีนบุรี มีพื้นที่ว่างครับ พื้นที่ว่างให้ปลูกสร้างนะครับ สร้างบ้านสไตล์รีสอร์ทครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอ เนี่ยครับ ทั้งแถบเนี่ยมีรอบ รั้วรอบขอบชิด บริเวณแนวเขตครับมีต้นสนปลูกไว้ทั้งแถบครับ แต่ครับบางต้นก็ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกออกช่อทุเรียนปีนี้เป็นปีแรกครับที่ ออกดอก ครับที่ดินพื้นนี้ครับปลูกอะไรก็ดกก็งามครับ ดูจากต้นขนุนฮะ ต้นเล็กๆครับมีลูกเป็นเกือบยี่สิบลูกเลยทีเดียว นี่ครับ ขนุนครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแถวของทุเรียน ต้นงามดีครับแถวนี้ ขนุนสุกแล้วนะครับกลิ่นหอม นี่ครับมะม่วงเบาครับ เนี่ยครับมี โครงสร้างครับ โครงสร้างเตรียมที่จะนำ นู่นนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาวางตรงนี้ แต่เจ้าของยกเลิกโครงการไปครับ อันนี้ให้น้องที่อยู่ในพื้นที่นะฮะช่วยดูแลบำรุงรักษา รถเปิดน้ำเปิดวาล์วน้ำเราสามารถที่จะมาตั้งเวลาด้วยระบบ ทันสมัยครับเป็นสวิตช์สั่งเปิดปิดออนไลน์ก็ได้ครับทุกวันนี้ เนี่ยครับละมุดครับ โอ้โห ลูกดกลูกงามนะครับ โอ้โหต้นเล็กๆครับ นี่เป็นผลไม้ผสมครับ มีทั้งทุเรียนฝรั่งละมุด ขนุน โซนนี้ก็จะเป็นโซนฝรั่งครับ โซนฝรั่ง แล้วก็แถวนี้จะเป็นแถวของทุเรียนฮะทุเรียนทั้งแถบ นะจากการดูแล้วนะครับจะสลับช่องกันปลูกครับ ฝั่งนี้จะเป็นมะม่วง ทุเรียน มะม่วงขนุนมังคุด ลำไยฝรั่งครับถัดไปอีกเป็นแถวหนึ่งก็จะเป็น ทุเรียน นะครับ ดูละมุดครับ โอ้ลูกดกลูกงาม ลูกดกลูกงาม สามไร่หนึ่งงานนะฮะสามล้านห้าไม่แพงนะฮะไม่แพง สำหรับที่ดินโซน ลาดตะเคียน ลาดตะเคียน นะฝั่งนี้มีสะเดาครับ สะเดาทุเรียน สะเดามันนะฮะสะเดาหวาน เราสามารถบังคับออกนอกฤดูกาลได้นะครับสะเดาตรงนี้ ครับคุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับ ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินแปลงนี้ครับ สามไร่หนึ่งงาน สามไร่หนึ่งงานสามล้านห้าแสนครับ เนี่ยแหละครับทั้งแถบครับ เพียงแค่คุณผู้ชมครับเอาเงินมาจ่ายซื้อที่ดินแล้วก็มา ทำบ้านพักครับแล้วก็มาอยู่อาศัยได้เลยครับ วางระบบปลูกผลไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยไว้ให้เรียบร้อย นะไม่ต้องไปเสียเวลาในการ ติดตั้งระบบเตรียมพื้นที่นะซึ่งแปลงนี้ เนี่ยทำไว้ให้ทั้งหมด สามล้านห้าแสนครับทั้งหมดนี้ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแปลงหน้าครับวันนี้ ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับเงินไหลมาเทมา โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ